กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ เราก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องกอยเลี้ยงแพะอีกแล้ว มาก็มาหาทางน้องหลอด กับน้องน้องหยังก็
โอ
น้องโอ
สบายดี สบายดี
โดยสบายดีลูก มาก็เพิ่นก็ปลุกตูบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเร่ร่อนมาแล้วก็มาอยู่กับ มีพ่อตู้เพิ่นใจดีเพิ่นเลยให้เขามาอยู่ในทางหลังบ้านเพิ่นมาพี่ลูกพี่นั่งอยู่พี่ลูกทางหลังบ้านเพิ่นเฮ็ดกระต๊อบอาศัยอยู่พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกระต๊อบอยู่แต่บ่แม่นที่เจ้าของนะลูกเนาะ
โดย
เจ้ามาอยู่นี่แต่เฮิงแล้วบ่
โดย โดย หาหาก็ได้สองสามเดือน
สองสามเดือนมาว่าอาศัยตัดอ้อยบ่
โดย
กินแล้วบ่ข้าวอะ
ยัง
ยัง
ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ายังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเช้านี้กินข้าวกับหยังลูก
กินข้าวกับแจ่วปลาแดก
อ๋อโอ้ยเป็นตาอีตนอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องก็เป็นตาน่ารักเบิดสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยนี่แหละตูบเพิ่นสิเฮ็ดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บ่แม่นดินเจ้าของพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละตัดไม้เลียนลำคือพ่อน้องเอิงแหละมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่มุงหญ้าจักสิอยู่ได้เฮิงปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีเป็นของเจ้าของเพิ่นก็เร่ร่อนมาตลอด มาอยู่คันว่ามีผู้ใหญ่เมตตานี่ เจ้าอยากได้หยังลูกสองคนเจ้า
อยากได้ดิน
ได้ดิ
อยากได้เรือน
ดิน อยากได้เรือน
โอ้อยากได้ดินกับเรือนบ่ลูก
โดย
โดย
อยากมีบ่อนอยู่อาศัยพ่อแม่ไปไสซะลูก
พ่อแม่ถูกคุก แล้วก็แม่
พ่อแม่เราปะ ปะผัวแล้วก็ไปเอาผัวใหม่
โอ้เพิ่นไปเอาผัวใหม่
โดย
โดย
แล้วปะเจ้าอยู่กับย่า
โดย
โดย
บ่โอ้บางมื้อก็ได้กินบางมื้อก็บ่ได้กินบ่ข้าว
โดย
โดย
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นตาอีตนรู้ตนอีหลีเด้
อึดๆอยากๆ
น้องหลอดก็ตาอึดตาอยากโอ้ยไปต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอน้องอึ่งเข้ามามื้อนี้ก็บ่มีหยังก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งน้องเพิ่นแล้วก็ทางพ่อบุญว่าเอออยู่ไสวะเขตใดบ่บุญสิเข้าไปเบิ่งลองเบิ่งว่าพอน้องอึ่งก็ได้แต่แนะนำเนาะก็ยังเป็นช่องน้อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยมนุษย์มนาเฮาบ่เบิ่งกันจักสิว่าแนวใดน้องยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูก
บ่
บ่
ออกแล้วบ่
โดย
โดย
ยังเป็นหยังคือออกลูก
บ่มีเงินเสียค่าเทอม
บ่มีเงินเรียน
โดย
โดย
บ่มีเงินซื้อบิกซื้อสอซื้อส้งซื้อเสื้อเนาะ
โดย
โดย
โดยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนวนี้แหละคือพอน้องอึ่งสุขซนหามาตลอดก็คือน้องอึ่งมาเห็นก็อีต้นคือน้องอึ่งน้องก้อยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยข้าวน้ำก็เพิ่นก็ยังบ่ทันได้กินซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถามหาแต่พอน้องอึ่งว่าอยู่ไสว่าบ่าวน่ะอยู่ไสเพิ่นว่าว่าเพิ่นก็บ่มีเรือนอยู่พักอาศัยอยู่นี่เพิ่นก็อยู่อาศัยนำพ่อตู้ใจดีเลยให้มาอยู่ในหลังบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอื้อในป่ากล้วยพี่เด้เรือนพ่อตู้เพิ่นพ่อตู้ใจดีที่ว่าเพิ่นให้ย่าของผู้นี้มาอยู่อาศัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเร่ร่อนมาละฮุบละหอบไปอยู่บ้านหยังเกาะอยู่ทางอันนั้นฮะลูกทางตลาดนะได้ยินย่าเจ้าเว้าบ้านหยังน้อพ่อน้องอึ่งก็ลืมเลยคันบ่ถามแม่เฒ่าพู้นเนาะย่าพู้นเนาะ
โดย
แม่นอยากได้เรือนกับดินแม่นบ่หลักๆฮะลูกโอ้ยเมื่อยเนาะลูกเนาะ
โดย
โดย
คันพ่อน้องอึ่งมีก็พ่อน้องอึ่งก็สิเฮ็ดให้ปันให้แหละมันบ่มีอันนี้พ่อน้องอึ่งก็ได้แต่บิแบ่งได้แต่สี่ห้าสิบแสนหนึ่งจั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ย เจ้ามาอาศัยอยู่ในนี้หามาอาศัยอยู่นำไผแม่เฒ่า
อยู่นำไทบ้านนี่แหละนำพ่อเฒ่านี่แหละเพิ่นใจดีเพิ่นอีตนเพิ่นอีตนแล้วเพิ่นก็ให้มาอยู่เพิ่นปลุกตู้ปลุกหยังให้อยู่มารับจ้างรับบายนี่แหล้วเรือนชานก็บ่มีดินก็บ่มี
โอ้ โดย โดย โดย
อ่าสบายดี มาอาศัยอยู่นี่แล้วเรือนชานก็บ่มีดินก็บ่มีนะ
โดย โดย
บ่มีบ่อนอาศัยไผเพิง
โดย อันเจ้ามาอาศัยเฮ็ดหยังแหน่อยู่พี้น่ะแม่ตู้
อาศัยแบบว่าเออหมู่จ้างเกี่ยวหญ้าบ่ไปเกี่ยวปลูกถั่วดินบ่ไปปลูกหั้นน่ะยามบักถั่วดินน่ะนะแล้วก็ยามมันตัดอ้อยก็ไปตัดอ้อยนำหมู่
โดย โดย โดย
หมู่เอิ้นไปเกี่ยวหญ้าน่ะก็ไปนำหมู่นะพอได้ซึกได้ข้าวกินว่าซั่นซะแต่ว่าเงินใช้น่ะบ่มี
โดย โดย โดย
ข้าวเพิ่นเอาให้แหละนะได้กินน่ะก็ได้
โดย ก็ไปอาศัยว่าเกี่ยวข้าวนำเขาแล้วเขาเอาข้าวให้บ่แม่ตู้
เขาข้าวให้ เราไปเกี่ยวหญ้าเขาก็เอาข้าวให้
โดย
ไปเกี่ยวหญ้า
ตูบนี่ คะแนนว่าเพิ่นไล่หนีนี่แม่ตู้สิไปอยู่ไสบัดนี้
บ่มีหม้องอยู่แล้วคันไหลนี่จะอดอดอยู่เดี๋ยวนี้อดอยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่นหายอย่าเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้
โดย เรือนนี่เรือนพี่น้องบ่หรือเรือนผู้ใด
บ่บ่แม่นพี่น้องคนอื่น
โดย
คนรู้คนในบ้านนี่แหละรู้กันแต่กี้นะแต่กี้แล้วอยู่ในบ้านนี้
โดย โดย
แล้วบัดนี้รู้กับเพิ่นเพิ่นว่าอ้าวอยู่หยังดอก
พอส่ำซาว่ามีเรือนเป็นของเจ้าของเนาะ
แม่นจั่งซ่าว่ามีเรือนเจ้าของมีดินเจ้าของพอได้อาศัยอยู่นำพ่อนำแม่นี่แหล้ว
โดย
ได้ทุกข์ยากได้ทุกข์อีหลีหลอได้ข้าวกาแลงแกงขันหม้อได้อยู่ในเมืองนาก็ได้เงินเช่าคุมื้อเขาก็ยังด่าหัวอยู่
โดย
<laughs>
เรือนเช่าเขาซื้อบ่แม่
เงินเช่าเขาซื้อก็จุบข้าวซื้อข้าวโลหนึ่งหมดมื้อบางเทื่อก็เบิดมื้อก็บ่มี
โดย โดย
ซื้อข้าวเงินซื้อข้าวกินบางมื้อก็ได้ปั้นหนึ่งสองปั้นสมมุติใส่อันปั้นข้าวปั้นนะให้สองคนได้กิน
โดย โดยให้เด็กน้อยสองคนนี่กิน
ให้เด็กน้อยสองคนกินตัวเองละอด
อ๋อ
แปลว่ามันอิ่มนะอิ่มแบบว่าเราบ่อยาก
โดย
ลูกให้หลานกินบัด
อิ่มความทุกข์ความยากนี่แหล้วเนาะแม่เนาะ
เออนั่นแหละอิ่มความทุกข์ความยากเลยแหละลางเทื่อก็นอนนี่ก็น้ำตาไหลนั่งอยู่ก็น้ำตาไหลแหละ
เออ ว่าลูกเต้านี่สิอยู่แบบใดเนาะ
นั่นแหละ
บัดมา บัดบ่มีเรา
จะสิกินจั่งใดนั่นแหละก็ตัวเองก็คิดแนวนั้นแหละ
บัดมื้อหน้ามื้อในเนาะแม่ตู้
ส่วนหลายก็ได้ บัดนี้ก็ตายไปแล้วบัดลูกสิอยู่นำไผนะ
โดย
บ่มีบ่อนอาศัยเด้อาศัยแต่บ้านเพิ่นสิเก็บเราบ่หั้นนะ
โดย
ลูกเราหั้นนะ
แม่น
ลูกผัวก็บ่มีพ่อแม่ก็บ่มีมันก็เสียไปได้หลายผ่าหลายปีแล้วผัวคือกันหนีไปได้หลายผ่าหลายปีแล้วก็ขอความช่วยเหลือนี่แหล้วแต่พอจะนำพ่อนำแม่จะดีนี่แหล้ว
โดย
ทุกข์ยากอันนี้แหละจนว่าหม่นปีนมาว่าซั่นซะ
อยู่ในเมืองก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะแม่ตู้เนาะ
บ่มีแนวเฮ็ด
รับจ้างรับบ่ายก็ไปล้างถ้วยล้างหยังก็
รับจ้างรับบาย ล้างถ้วยล้างหยังก็นั่งขวดข้าว
อ๋อ
เออแต่กี้ก็ไปเฮ็ดอยู่บ่ได้คุ้มกินจักหน่อย
ได้มื้อเท่าใดแม่ตู้
ลางเทื่อก็เขาให้ลางเทื่อก็ห้าสิบ
จักมื้ออะนะ
สามมื้อ
สามมื้อได้ห้าสิบพัน โอ
<laughs> ได้ห้าสิบพันจ้นเป็นลม
ย ช่างว่าโพดเนาะแม่ตู้เนาะ
เออ แก้เสื้อแขนยาวไว้จนลืมอยู่จึงได้กลับมาเอาใหม่คิดโอ้ลืมเสื้อแล้วเป็นลมอันเขาให้เงินห้าสิบพันนะ
อ๋อ ค่าจ้างมันน้อยโพด
ค่าจ้าง
บ่
มันน้อย
พอซื้อของอยู่ของกิน
บ่พอบ่พอซื้อของอยู่ของกิน
ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่นแหละบ่พอจะไปซื้ออยู่ซื้อกินลางเทื่อก็ได้สิบพันบ่หรือสามพันบ่ไปปอกเหล้าปอกหยังหั้นนะ
โอ้ย โดย
แบ่งซื้อข้าวแหน่ซื้อแป้งนัวแหน่
โดย
ถอแต่ว่าเขาเฮ็ดถุงละพัน
โดย
แป้งนัวปลาแดกก็ถุงเท่าไหร่วะสองพันก็มีบ่หรอเฮาไปซื้อ
ห้าพันขึ้นได้คุมื้อนี้แม่ตู้เอ้ย
ห้าพันแม่นแหละ แป้งนัวก็ถุงสองพัน
โดย
แป้งนัวก็ได้ว่านั่น
เคสนี่ก็
นอนบางเทื่อก็จนว่าโอ้ยนอนจนนอนก็บ่หลับว่าซั่นซะ
โดย
พอคิดจากความทุกข์ความยากคิดไปแล้วก็โอ้น้ำตาไหลเลยย้านลูกเต้าบ่ได้กิน
โอ้ย แม่นแม่ตู้เอ้ย เราก็คิดเห็นน้องอึ่งน้องก้อยหั้นแหละ ส่ำนี้ เราก็อิโตน เราก็อยากให้น้องเพิ่นมีดินมีเรือนอยู่
ว่านั่นทุกข์อีหลีได้ทุกข์บ่มีบ่อนขอเขาบ่มีก็ได้อยู่หั่นแหละอดอยู่หั่นแหละอดตายอยู่หั่นแหละ
โดย โดย มีแต่รับจ้างอย่างเดียว
รับจ้างอย่างเดียวเขาบ่มีงานแล้วก็แล้วมีแต่หมอนี่แหละไปลางเทื่อไปเก็บขี้ผ้าเด้วัดจอมแก้วนี่มาขายได้สิบพันสามพัน
เอ้อ โดย โดย
ก็แบ่งลางเทื่อก็ตัวเองก็กินกาแฟแล้วห่อหนึ่งแทนข้าว
โดย
ลูกหลานกินข้าวบัดนี้
โดย
นี่นั่นแหละ
นี่แหละตู้เพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่สามแม่ลูก
<laughs> สามีลูกใส่อยู่นำเพิ่นแหละจะว่าอดอยู่จะว่า
นี่แหละ บ่าวนี่แหละตัดไม้ซอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักหมู่สิไล่หนีมื้อใดหั้นนะ
อยู่เรือนอยู่ชาน
มื้อก็เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังได้เฮ็ดตางหญ้าหมดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปัดกวาดอยู่นำเพิ่นเด้
โดย โดย
ย้านเพิ่นไล่หนีบ่ให้ลูกหลานน่ะดื้อแม่นหยังดอกอดอยู่เพิ่นจ่มเพิ่นว่าก็เซยอยู่คุมื้อก็ได้
โดย โดย คันอีนางบักหำอยากไปลิ้นนำเราก็ให้ไปอยู่บ่
ไปเล่นทางไหนล่ะ
ไปลิ้นอยู่เรือนพู้นแหละ
เฮือนพ่ออยู่นี่เฮือนอันพ่อ
เรือนเราพู้นแหละ
เออแล้วก่อนจะไปก็ได้แต่ว่า
โดย
ได้คือกันเป็นหยังเรารู้จักกันอยู่
โดย ก็แล้วบุญแล้วหยังพู้นแหละจั่งสิพาเพิ่นเมือลิ้นนำ
แต่ว่า เออนั่นแหละ
แล้วก็พาเพิ่นเมือส่ง โดย ก็ก็สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อแม่ก็ได้อ่ะ
โดยสำบายดี
สบายดี
พ่อน้องอึ่งก็ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้
แม่ ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อนำพ่อนำแม่
อ โดยที่เข้ามาติดตามเบิ่งช่องน้องก้อยเลี้ยงแพะเข้ามาติดตามน้องๆสองคนนี้ก็สิส่งต่อให้ป้าบุญเป็นเคสป้าบุญว่าซั่นซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โทรคุยกันกับป้าบุญแล้วว่าเคสใดป้าบุญถามสิเข้าไปเบิ่งเด้อว่าเพิ่นอนาถาแรงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาทาแห้งดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีแหละ
ดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มี นี่ก็มาอยู่กับลูกเพิ่นบ่อยากให้อยู่หักอดอยู่ขออยู่
โดย โดย
ซ้ำๆนะไม่หยังดอก
โดย โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถามว่ามีบ่อนอยู่บ่แม่ตู้เพิ่นว่าก็
บ่มีบ่อนอยู่ วันนี้เงินค่าเฮือนอีกก็ยังบ่ได้จ่ายค่าไฟยังบ่ได้จ่ายเด้อมาค่าไฟก็แสนแปด
คือ โดย โดย
แสนแปดคันลบออกก็คดีเก่าเขาหันมีห้าสิบพัน
โดย
หนี้เก่าของเขา
พอพอน้องอึ่งก็บ่มีหยังเด้อพ่อน้องอึ่งก็มีนี่แหละมายื่นสี่ห้าสิบนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อน้องอึ่งก็อยากช่วยอยากให้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็พ่อน้องอึ่งก็บ่มีคือกันแต่ก็มีแต่บ่อนอยู่บ่อนเซาหั้นแหละเอาแม่ตู้เอา
แต่ขอวิ่งบนอยู่บนเช้าหั่นแหละขอบขอบใจหลายๆเด้อ
เออ เอา ซื้อ
บุญขับบุญโซ่อยู่ดีมีแฮง
ปลาแดกแป้งนัว โดยว่าสิกล่าวว่าสำบายดีสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศโดยพ่อน้องอึ่งก็บ่มีก็ยื่นห้ายื่นสิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีส่ำใดก็ให้ส่ำนั้นโดยก็มีแต่สิส่งต่อให้ป้าบุญนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เฮ็ดแนวใดก็ผู้ใหญ่ใจดีก็พิจารณาน้องเพิ่นสองคนแหน่ตาดำๆนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้
พอนะ